สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดราม่าถาโถมเพจครัวคุณต๋อยหลังณวัฒน์กร้าวลาออกฝากถึงไตรภพจากกรณีณวัฒน์ อิสรไกรศีลไลฟ์ประกาศกร้าวจากเตียงผู้ป่วยขอลาออกจากพิธีกรรายการครัวคุณต๋อยเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมข้อความบางช่วงบางตอนสุดเดือดฟันไม่ยั้งว่าเมื่อเช้ามีคนส่งข้อความมาข้อความหนึ่งเป็นข้อความที่ผมจะต้องตัดสินใจนับจากนี้คิดว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างใช่ไหมให้รู้กันไปว่าเงินกับความเป็นมนุษย์จะเลือกอะไรการทำมาหากินถ้าไม่มีธรรมาภิบาลการผูกขาดเจ้าสัวในทุนระบบมันคือการทำลายทั้งประเทศวันนี้หลายเรื่องนะเรานี่หลายเรื่องนะเยอะนะไปบีบนะเรื่องมาถึงสถานีนะเยอะนะนึกว่ากลัวใช่ไหมไม่กลัวหรอกแชร์ไปเลยไม่ต้องโทรมานะผมขอประกาศตั้งแต่วินาทีนี้หยุดบทบาทพิธีกรรายการครัวคุณต๋อยถ้าสัญญาณมาว่าอย่าพูดกลัวไม่ได้สปอนเซอร์จบใครอยากจะก้มเอาเศษตังเชิญไม่ต้องส่งข้อความมาแสดงอิทธิฤทธิ์เหนือผมส่วนรายการอื่นเดี๋ยวจะเคลียร์แต่อันนี้มาด่วนจัดไปตามสบายใครจะทำอะไรเชิญไม่มีนะผมแล้วและผมจะไม่ support อะไรแล้วจำเอาไว้จำจำขณะที่เพจ เฟซบุ๊ก ครัวคุณต๋อยโพสต์เรื่องอาหารปรากฏว่ามีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์จำนวนมากดราม่าหนักในแต่ละโพสต์ทั้งดราม่ารายการและช่องสามด้วยบางก็ตอบว่าเป็นครัวสลิมน้าต่อยเป็นสลิมเหรอครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ารับเงินจาก ซี พี เหรอคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเราเชียร์คุณณวัฒน์ไม่ดูครัวน้าต่อยขณะที่มีชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจรักครัวคุณต๋อยค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไม่มีณวัฒน์ตั้งแต่เทปไหนจะได้กลับมาดูบางก็คอมเมนต์ด่ากันไปมาไม่ต่างกันหรอกพอกันหมดนั่นแหละไม่มีหรอกเคารพสิทธิ์ใครเห็นต่างด่าหมดจะฝ่ายไหนก็ตามโดยมีดราม่าเถียงกันเดือดไปมาเมื่อคอมเมนต์หนึ่งบอกว่านักประชาธิปไตยแบบไหนพอคนอื่นคิดต่างไปไล่รังควานเขาไปทั่วคำตักกับพวกสามกีบก็มีคนเข้ามาโต้ตอบว่าคิดต่างไม่ว่าแต่บอกห้ามพูดการเมืองมีสิทธิ์อะไรไปห้ามเขาล่ะครับทางผู้ใหญ่รายการไปห้ามคุณณวัฒน์พูดก่อนไหมเขาไม่เห็นด้วยก็ลาออกไปเขาไม่อยากทำงานร่วมเขาก็ทำตามสิทธิ์เขานะขณะที่อีกฝ่ายก็โต้กลับว่าตามหลักธุรกิจแล้วมึงเปิดร้านมึงจะด่าลูกค้าปะล่ะขณะที่มีคนคอมเมนต์ถึงต่อยไตรภพด้วยว่าขอบคุณคุณไตรภพปล่อยเขาไปเถอะนี่รายการอาหารไม่ต้องการพิธีกรที่สร้างแต่ความแตกแยกให้สังคมไทยทุกวันนี้เละไม่พอมีคนแบบนี้นี่แหละที่เสี่ยมบังคับให้คนทะเลาะกันบังคับให้คนต้องเลือกข้างซึ่งก็มีคนมาโต้เถียงอีกว่าไม่ได้บังคับให้เลือกข้าง ไม่ได้บังคับให้เลือกข้างค่ะแต่ชี้นำให้รู้จักความถูกต้องทางนี้ชาวเน็ตเข้ามาถกเถียงเห็นต่างโยงไปถึงการเมืองกันเดือดไปอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ